To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else.
ก็เล่นงานบอดกัน
เออเดี๋ยวรอดูตายกี่ตัว
นับเลยพี่นับเลย รับเข้านู่นเหรอเวทเหรอเวทไม่บอกว่า
เออรอเลี้ยวรอเลี้ยวรอเลี้ยวไอเนี่ยออฟอ่ะ
Form and meaning.
มีหน้าออฟ
Carved into a skeleton, the soul gathers in the lamplight. To me, a thousand years is like an instant.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาเดี๋ยวเสย สวย
On nights when the moonlight
มึงเอาจริงอ่ะเนี่ยฟอเรนเวทเนี่ยเฮีย
we raise the
แรกอ่ะ
to perform tales of worldly union.
ไม่บังให้วะโซโล่
You
โซโล่เพื่อน
how lively it used to be in front of the stage. The candlelight was as bright as the sun, and the scripts and shadow puppets were passed down.
อืมในพุ่มอยู่ในพุ่ม ฟาร์มเสร็จแล้ว
The rain cycle of rise
ไปเยอะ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 
Abyssal Dragon Abyssal Dragon Abyssal Dragon
เฮ้ยมันจะไปเข้าแล้ว
ใจเย็นล่มๆไว้กูกำลังไปน้อง
A hundred people,
กูกำลังไปกูกำลังไปไฟใหญ่ไฟใหญ่
all within.
รอเลยรอเลี้ยวมาขอสวยๆสวยดิสวยดิสวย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 ตาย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 จะลำในป้อมป่ะ
วิ่ง เอ้าสวยนะ โอ้พี่กำลังมันเลยวะโอ้
เอ้ยคนภาคตายก่อนเพื่อน <laughs> คนภาคตายก่อนเพื่อนกูจะหลุด
อะไรวะ
<laughs> เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเยี่ยมพี่ครับบอกว่า
เดี๋ยวเราเกียร์ เป็นแก แค่เจ็บแค่เจ็บ
A thousand years is like an instant.
ความยิงมันมันเลยเลยวะ โอ้ ผม ผมบอกเลย
Pain's course turns again. The cycle of rise and fall can be
ตายเนี่ย
บนเยอะบนเยอะบนเยอะล่ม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 
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาพอเล่นพอเล่นไม่เก็บคิดตัวเองเหรอ
สวัสดีน้อง
ป้อมเลนมังกรของเรา
บนเยอะบนเยอะบนเยอะ
All within me.
ซีฟู้ดน่ะ
ไปไปไป ไปแล้วอีหน้าไปแล้วอีหน้าไปแล้ว
You have defeated an enemy.
ไปในป่าพี่ในป่า
Five oh! With bamboo as bones and leather as skin, this three-foot-long stage is adorned. Shadow puppets turn, human emotions ebb and flow.
ลงมาน้อง เราเรียกมา
Even the moon
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ยพระเจ้าเรื่องมา ตาย หน้าแตก เฮ้ย
ฟาดฝ่ายแน่เว้ย
ครับ
แค่
อ๋อขอบคุณครับ
เดี๋ยวกูปั๊มอัพแป๊บนึง ให้แบกเอาฝั่งนู้นอะวีน่าเอาเอาวีน่า
พี่ไป
วีน่าตัวแบกแล้วเอาเลยเอาเลย ต้องเดี๋ยวถึงมือกู
Light up old lamp.
กลางกลางกลางเตียงไปกลางกลางก่อนเตียง
มึงลำเลยเดี๋ยวกูตีป้อมเองแต่มันไม่เอาอ่ะ
Wanderer in this great, seizing joy in time, leaving no regret.
เอากลางกลางเนาะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เยอะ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 ไปต้องไปนะ
สวัสดี
A hundred pieces, a thousand
โอ้โหเยอะเยอะเยอะสี่ ตัวสี่ตัวสี่ตัวบนสี่ตัวบน
all within.
ต่อกลางไปกลางไปถอยถอยไม่ไหวถอยอย่าฝืนอย่าฝืนมันมีตัวไหลมันมีตัวไหล damage ไม่พอต้นเกมเดี๋ยวพี่เอาป้อมเอ็งถอยก่อนโซนไปพี่เอาป้อมให้ เดี๋ยวเน้นป้อมเราเน้นป้อม
ได้ได้
Even the moon in the sky
เจ็บ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตามไปเปิดไปปิด
เอาเลือดเลยครับตัวนี้เติมเลือดเลย
ปิดให้เดี๋ยวปิดให้เอาเลยเลยล่าเลย
You're not a character in
มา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 ปิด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  ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
เอาปิดนี่ปิด
เอาดิเอาดิเอาดิ
นี่
เอาดิดิ ตาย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 
เดี๋ยว พี่ไม่ปัด
สุดยอด
ไม่งั้นหอกผมนี่เสียบหน้าพี่บอกเลย
ไปไป เอาบนเลยบนเลย ลองบัตรไหลบัตรอยู่ล่างเล่นเลยเอาบนเอาบนเอาบน กันกันกัน ลองโดนเลี้ยว เอาดี
ถอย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 โซโล่โซโล่โซโล่ถอย
โลกูบัตแมปเว้ย ไม่มีคำว่าถอยไอ้โดนลำฟรีกูมาน้องกูมากูมา
เอาทำให้กูเลย
ชิวน้องชิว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  ชิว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 
ผมทำให้โซโล่รอดเฉย
อะไรขอบ ขอบคุณนะคืออะไรวะ
ไว้
อะไรคือขอบคุณนะวะ
เห็นไหมพี่ถ้าไม่มีตังค์ผมในโล่ตายเลย เฮ้ยเอาดีๆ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 
Đúng là khỏi tỉnh luôn.
แต่พี่ขอคอมเมนต์ปะ
เออ โทษครับพี่ <laughs> กูชอบอ่ะโทษครับพี่ สาววะ
เดี๋ยวไม่ได้ฆ่าเลย
คนไหนสาววะเฮียเราก็ไม่รู้เป้าหมาย
Formed hands of worldly.
เดี๋ยวกูด้านล่างให้น้องมึงไปดูฟอเรนไหนฟอเรนข้างแล้วน้อง ดูฟอเรนหน่อยไหม เอ้ยมึงอย่าเพิ่งเอาคนน้องดูเลนก่อนดูคลิปก่อนโอ้โหหิวจัด
I am willing to be a wanderer,
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
seizing joy in time.
เวทได้เวทไหมเวทบุงบูแดงมังกรมังกรเอา มึงขำอะไรวะเฮียแขนแขน เอาล่างนี่ไหลเอาล่างนี่น้อง เอาบงเอาบูมันอะ ดันไปมันไม่มีอะไรน้องมันไม่มีป้อมให้มึงน่ะ
A hundred
โซโล่โซโล่ไม่ได้ใช้มานานแล้วอ่ะ
เออ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอาล่างเลยน้อง
ลืมเลย อืมโดนโดน
ตีป้อมตีป้อมน้อง
ดีแล้วพี่
ตีป้อมตีป้อม
ดีอยู่พี่ดีอยู่ พี่ป้อมก็มีแต่ผมนี่แหละ
กูเกือบตายครับ เดี๋ยวกูไปดันเวฟนะไหวป่ะสามคนอ่ะ
ไปใจ
สาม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 ไม่ไหวอ่ะเออ จบได้จบเลยนะเว้ย
เฮ้ยพี่เกียร์กินนี่มัน
มันจะเกิดมึงไหวป่ะรวมเลยรวมเลยรวมเลย คลิปหมดคลิปหมดคลิปกลางเข้าคลิปกลางเข้ามามามาคลิปกลางเข้าเอาเอา
ตีป้อมอยู่พี่
เอาดิเอาดิ ตามกูหน่อยดิ
เอาพี่มาทำไม
สวยสวยสวย ตายตายยีน่าตายยีน่าตาย
Bringing ancient times
ไปคลิปไปคลิป คลิปบนเข้าคลิปบนเข้า ระวังรอเรียวลำหมดดงด้วย ฮิวให้กูหน่อยมีฮิวเปล่า โอ้ยกูตายเย้ถอยก่อนถอยก่อน ถอยถอยถอย
ป้อมตี ตีผมเฉยเลย
เหี้ยฟอร์เรนกูข้างแล้วฟอร์เรนเวียดฟอร์เรนเวียดกู ไอ้ฟอร์เรนไม่เวียดป่ะฟอร์เรนไม่เวทป่ะฟอร์เรนฟอร์เรนแกภาพป่ะรอบนี้
ไม่ไม่ไม่
ฟอร์เรนแทงป่ะ เอาเลยเอาเลยกูมาแล้วน้องบอสแมปมาแล้ว มาดิ ตาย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  ตาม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 
เอา
คลิปบนเข้าคลิปบนเข้าไปเอาบน
เจ๊สลิม
ไปเอาบนไปเอาบน
เจ๊สลิมสลิมสกิลครับ
มันตายสองจบแล้วแหละ
ไม่ไม่ฝึกฝืนนะครับ
คลิปเข้ายังอะน้อง
เข้าเลย
สวย วอลคนก่อนด้วย ขอสองดาวได้ไหมแต่กูตายเยอะไปวะ
ไงพี่ รับบอกเลยไม่ถึงตายไม่ถึงสามคิวอ่ะพี่บอกเลย
มึงได้คิวมึงได้คิวไหมเนี่ย ตาเนี้ย บัตรน่าจะทีเด็ด กูยิงทีละครึ่งหลอด
ยังไงพี่ผมตายไม่ถึงห้าคิวอ่ะพี่
ใช่มั้งไอ้เหี้ยใช่ ทีเด็ดไอ้เหี้ยบอกชายกูงงตึ๊บ
Beauty blushes. Her face is red. And even a full glass of
ให้กูดาวเดียวไอ้เหี้ย เย็ดเป็ด คนหนึ่งเขาได้โคมคามโคมคามโอ้ยไอ้เหี้ยเขาบอกตรงบอกสองกูได้ชีวิตนี้ดาวเดียวอย่างเดียว ได้ดีแค่ไหนก็ดาวเดียว
can be material for
โอ้ไอ้เหี้ย
แต่ว่าตาย
ฮะ